กลับมาดูคดีใหญ่ที่สังคมไทยกำลังจับตากับคดีของป้ากบหรือว่าป้าบัวผันที่โดนวัยรุ่น 5 คนทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วเอาร่างไปทิ้งน้ำหนึ่งในผู้ก่อเหตุเป็นลูกตำรวจด้วยนะครับเรื่องนี้ล่าสุดทางพี่สาวของป้าบัวผันเนี่ยไปร้องกับบิ๊กโจ๊กขอให้มาช่วยไขข้อข้องใจในคดีในประเด็นต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือทำไมลุงเปียกสามีของป้ากบถึงไปยอมรับสารภาพแทนแล้วตอนนี้ลุงเปียกทำไมหายไปอย่างไร้ร่องรอยครับ พี่สาวของนางบัวผันหญิงเร่ร่อนในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วที่ถูกคนร้าย 5 เยาวชนทำร้ายจนเสียชีวิตเดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อร้องขอความเป็นธรรมในคดี โดยพี่สาวของป้าบัวผันบอกว่ายอมรับนะว่ากังวลกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและสงสัยมากเลยว่าทำไมนายปัญญาหรือว่าลุงเปียกที่ไม่ได้ก่อเหตุกลับไปรับสารภาพแทน รับไปเพื่ออะไรมีใครสั่งให้ทำหรือไม่เพราะว่าลุงเปียกเองก็สติไม่สมประกอบเหมือนกับน้องสาวของตนเองแล้วตอนนี้เนี่ยลุงเปียกหายไปอย่างไร้ร่องรอยด้วยครับ
มีความกังวลว่าจะไม่ได้ความยุติธรรมนะคะ
ยังไงความกังวลใจของเราทำไมเราถึงกลัว
ความกังวล ก็กลัวว่ายังไงล่ะก็เขาไม่เคยมาดูแลเลยในการงานอะไรที่เราทำงานศพอะไร เขาก็ไม่เคยมาแล้วความกังวลก็ว่า กลัวไม่ใช่ความยุติธรรมนะคะรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้ทำเขาไปรับทำไม
มีใครบอกให้เขาไปพูดไหมคุณป้าคิดไหม
ก็ป้าก็สงสัยตรงนี้ว่าเขาไปรับทำไมเขาไม่ได้ทำ แล้วทำไมเขาไม่บอกกับตำรวจว่าเขาไม่ได้ทำ แล้วเขาไปทำทำไมเขาไปทำเพื่ออะไรหรือมีใครสั่งให้เขาทำ
และหลังจากที่ลุงเปียกได้รับการปล่อยตัวตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอเลยนะครับและไม่รู้ความเคลื่อนไหวด้วยว่าตอนนี้ถูกนำตัวไปอยู่กับใครไปอยู่ที่ไหนไม่สามารถติดต่อได้เลย ขณะที่ร่างของน้องสาวยังไม่ได้มีกำหนดจะฌาปนกิจเพราะว่าคดียังไม่คลี่คลาย และหลังเกิดเหตุก็ยังไม่มีใครที่มาช่วยเหลือเรื่องค่าทำศพด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางพี่สาวของป้ากบบอกว่ารับไม่ได้นะครับมันโหดร้ายเกินไปเห็นจากคลิปกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่าวัยรุ่นทั้ง 5 คนเนี่ยพยายามจะทำร้ายป้ากบหรือว่าป้าบัวผันทั้งที่ป้าแกพยายามเดินหนีวิ่งหนีแล้วก็ตาม ทางพี่สาวบอกว่าอยากให้กลุ่มเด็กได้รับโทษจนถึงที่สุดนะครับและอยากให้ตำรวจทำความจริงให้ปรากฏโดยเร็วครับ
ทีนี้ด้านของบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกว่าการมาร้องในครั้ง
เคยทำร้ายภรรยาพอตำรวจถามเนี่ยอาจจะรู้สึกกดดันจนรับสารภาพไปเองก็ได้ แต่ผู้กำกับบอกว่าไม่มีใครชี้นำไม่เกี่ยวหรอกว่าพ่อของผู้ก่อเหตุจะเป็นตำรวจแต่ถ้าเกี่ยวก็จะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามีหลายความคลางแคลงใจ
ค่ะ
ในสังคมก็คงต้องทำให้ความจริงมันปรากฏสังคมจะได้ไม่สงสัยคิดกันไปต่างๆนานาว่าเรื่องต่างๆมันเป็นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ ก็มีพิรุธอยู่หลายจุดเหมือนกันนะคะ